ช่วงสุดท้ายครับกับประเด็นผลประโยชน์พันล้านเขาคิชฌกูฏนะครับ เมื่อสักครู่เราก็พูดถึงจุดต่างๆที่ให้ผู้คนหลั่งไหลขึ้นไปศรัทธาในการทำบุญนะฮะแล้วก็ก็ยังมีพบข้อสังเกตอยู่หลายๆข้อที่คุณชัยธวัฒน์นะฮะได้ขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะอย่างเช่นตู้บริจาคท่านก็พูดมามีเหตุผลว่าทำไมหนึ่งตู้ถึงมีกุญแจเพียงแค่ดอกเดียว นะครับ แต่ก็เป็นในแง่ความคิดในอีกแง่หนึ่งว่าเออทำไมไม่ทำทั้งสามดอกเพื่อป้องกันตรงนี้แล้วก็ช่วยมีคณะกรรมการเปิดแต่ในส่วนของผมก็คิดว่าน่าจะมีคณะกรรมการเปิดร่วมกันแต่กุญแจเพียงแค่ดอกเดียว
ผมเกรงว่ากุญแจเนี่ยใครอ่านถ้าใครเอาไปปั๊มไว้
ครับ
หรือเอาไปเก็บไว้นอนหลับใครไปลักมาไข มันดอกเดียวอะมันไขได้เลยนะ
ก็คนมันขึ้นไปตลอดนะ
ฮะ ครับ
คนมันขึ้นไปตลอดนะฮะถามว่า จะมีโอกาสไปแอบไขหรือเปล่าผมก็มองว่าไม่
คือ
ไม่ง่ายทีเดียวไม่ง่าย
น่าไม่ง่ายนะ
คือคือคือไขได้ไงเขาเขาบอกเขาเป็นกรรมการนะ
ทีเดียว
อ่ะแล้วกรรมการตรงนั้นอยู่อะกรรมการตรงนั้นอยู่เขาก็ต้องดูดิครับว่าเออตรงนี้มีตู้บริจาคกี่ตู้ใครไปเปิดมั่วซั่ว
ฮะ อืม
ผมคิดว่าตรงนั้นต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่แน่นอน
ครับ ฮะ
นะครับเพราะโดยโดยโดยในระบบแล้วอะ
ครับ ผมว่าร้อยตู้เนี่ยเก็บออกมาเนี่ยหลายกระสอบนะแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วคนขนเงินกันยังไงเวลาลงมา
คือ
เขามีลูกหาบ
อือฮึ
วันนี้มีลูกหาบอ่าเป็นร้อยร้อยคน
ครับ
เป็นร้อยร้อยคนลูกหาบเนี่ยก็จะรับจ้างแบกของ
ลูก แบกอะไรบ้าง
สมมติว่า สมมุติว่าคุณคุณเดินขึ้นเขาคุณจะตะพายเป้เอาธูปเอาอะไรไปไหว้ข้างบนเนี่ยคุณไม่ไหวเขาก็มีลูกหาบ
ครับ อ่าฮะ
ขออนุญาตถามนิดนึง
คนคนเท่าไหร่คนคนปริมาณเท่าไหร่
เรื่องขนเงินนิดนึงครับ
อ่าฮะ
ขนเงินไม่มีรถแบงค์เข้าไปรับเลยเงินเป็นพันๆล้านเลยนะ
ก็ไม่รู้ว่าแต่ละวันแต่ละวันเงินเยอะนะ
เห็นนะคุณ
เขาก็ต้องมีเส้นทางในการขนเพราะเนื่องจากจะต้องป้องกันเรื่องรักษา
ครับ ครับ อืม
ใช่การ
ความปลอดภัย
ครับ
ปล้น
ด้วย
ครับครับ
หรืออะไรอย่างนี้
อาจจะมีแบงค์ไปรับผิดชอบตัวนั้นอันนั้นคือเราเราก็ไม่ไม่สามารถรู้ได้เพราะเราไม่ได้ไปเฝ้าตลอด
นะฮะ นะฮะครับ ครับ
อ่ะอย่างกลับมาที่คุณชัยธวัฒน์หน่อยว่าคุณชัยธวัฒน์บอกว่ามีลูกหาบ ไปสำหรับช่วยเหลือประชาชนที่ขึ้นไปศรัทธาตัวนี้เดินขึ้นไปไปไม่ไหวเอาเป้ก็สามารถมีเด็กที่สามารถแบกเป้ขึ้นไปได้
ครับ ครับ ครับครับ
ตัวนี้สร้างอาชีพได้ถึงประมาณสักกี่ร้อยคน
ประมาณสักผมว่าประมาณร้อยคนได้
ประมาณหนึ่งร้อยคน
คิดยังไงครับ
ครับ ก็แล้วแต่ฮะแล้วแต่
แล้วแต่จะให้
แล้วเขามีหลักการอยู่แล้วว่าอ่าเที่ยวหนึ่งสองร้อยบาทสามร้อยบาทเราจะให้ห้าร้อยก็ได้
อือฮึ
นะ ก็
ก็แล้วแต่จิตศรัทธา
ช่างเป็นกิโลไหมหรือไม่
ก็ ถ้าของของประจำเนี่ยเป็นกิโล ถ้าของขึ้นประจำเนี่ยนะเป็นกิโลว่าสามสิบโลคิดเท่านี้
ครับ อืม
ห้าสิบโลคิดเท่านี้ เขาเขามีมีเรทเขาอยู่ นะแต่ถ้าทั่วไปเนี่ยเราอาจจะตะพายเป้โอ้มันหนักเหลือเกินมีนู่นมีกล้องมีอะไรเข้ามาก็ใช้ลูกหาบได้
คนหนึ่งก็น่าวันหนึ่งประมาณสักพันบาทสองพันได้ไหม
คนหนึ่งเห็นเด็กบอกว่าวันหนึ่งจะมีรายได้ประมาณ สองพัน บาทต่อคน
สองพันบาท
ขออนุญาตนิดหนึ่งรถนี่แค่ถึงแค่ยังไม่ถึงที่ที่ข้างบนอีกฮะแค่จอด
อาจารย์โรจนศักดิ์ผมว่าวันไหนอาจารย์โรจน์ไปสักครั้งหนึ่งนะฮะ
อยากจะไปเหมือนกันครับ
เออผมว่าท่านต้องไปนะเพราะแต่งั้นท่านท่านท่านคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ
ใช่ นี่อย่างเงี้ยใช่ไหม
นี่ไงเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจบรายการเนี่ยผมจะไป
ครับอ่าฮะ
คืน
ไปอีกฮะ
คืนนี้ไปอีก
ครับอันนี้คือลูกหาบใช่ไหมฮะ
ครับ หน้าลูกหาบใช่
อันนี้คือน่าจะแบกของจากทางวัดขึ้นไปมั้งหรือของร้านค้า
เขาจะเขาจะมี เขาจะคือถุงเนี่ยเขาจะทำพิเศษนะเขาจะเขาจะอ่า
ผูก
ใช้หัว
ครับ
ใช้หัวกระบ่า
สวม
ใช้หัวเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นถุงที่สวมหัว
ครับ
แล้วก็บางทีไม่ต้องจับครับวิ่งเลยวิ่งขึ้นเลย
อ่าฮะ
อ่า
มีเสื้อวินด้วย
หัวรับกับหลัง
อ่าฮะเขาเขามีเสื้อเบอร์ฮะ
มีเสื้อวินด้วยมีเสื้อวินด้วย ครับมีเสื้อเบอร์
ว่าเราใช้เบอร์อะไรขึ้นไป
ครับ
บางทีคนเด็กเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงก่อนเรา
อ่าฮะ
แล้วของไปฝากไว้ข้างบนเราก็เดินตามขึ้นไป
อ่าฮะ
ก็มีสัมปทานเนี่ย
เราเราไม่สามารถจะไปพร้อมเด็กได้
อันนี้ก็มีค่าก็ต้องมีสัมปทานอีก
โอ้โหมาก
เฮ้ยอาจารย์โรจน์อย่าคิดว่าเป็นสัมปทานสิอาจจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนชุมชนตรงนั้นก็ได้
ครับ คนในพื้นที่คนในพื้นที่
ใช่ไหม
ขอรับขอรับ
<laughs> แต่อาจจะมีวินอาจจะอาจจะมีวินเฉยๆเพื่อว่าจัดระเบียบนะฮะ
ครับครับ ครับ
ตั้งใจที่ไหนแล้ววันนี้เราบอกมันไม่หยอกกันล้านอะ
อ่าครับ อ่า อ่า
ท่านลองดูนะ
ครับ
แต่การแก้ปัญหาของจังหวัดนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง มกราเนี่ยผมก็ดูท่านผู้ว่าท่านก็พยายามที่จะแก้ปัญหาต่างๆนะฮะ
ครับครับ
ก็มีตั้งแต่ตัวแทนของคณะศิษย์พ่อท่านพ่อเขียนนะฮะแล้วก็ นะฮะก็มีตัวแทนของอดีตเจ้าวาดวัดกระทิงแล้วก็ฝ่ายทหารแล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มีการตั้งโต๊ะประชุมและแก้ไขปัญหาตรงนี้
ครับก็
ผมก็คิดว่าท่านผู้ว่าก็น่าจะมองเรื่องผลประโยชน์ตรงนี้เหมือนกันน่าจะมีการปกป้องหรือว่ารักษาผลประโยชน์ตรงนี้
ครับแต่ว่า ก็โดยหลักการเราเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
ครับ
สิ่งที่ผมมาห่วงคือผมมาพูดวันนี้ ผมไม่อยากให้เงินที่ประชาชนศรัทธาเนี่ยรั่วไหล
อ่าฮะ
ไปอยู่ในกระเป๋าใครบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะเพราะว่า
ครับ
เท่าที่คุยกับชาวบ้านชาวบ้านบอกเนี่ยวัดในอำเภอเนี่ยมันมีหลายสิบวัด
อ่าฮะ
ไม่ใช่ไปสร้างวัดพวงอย่างเดียวสร้างศาลาหลังหนึ่งสองสามร้อยล้านห้าร้อยล้าน
ครับ
ควรจะเฉลี่ยไปวัดละห้าล้านสิบล้านไปสร้างศาลาเป็นสถานศึกษาให้กับเยาวชนในอำเภอนั้นๆน่ะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ผลประโยชน์มาตกอยู่กับวัดใดวัดหนึ่ง
อ่าฮะ
นะ
ครับ
แล้วก็ หน่วยราชการต่างๆเนี่ย
ฮะ
ในอบตต่างๆอบตที่นั่นก็
ก็ผมก็เห็นมีการเอาเงินไปสร้างโรงพยาบาล
ก็มีฮะจริงๆอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
มันก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งว่าในสร้างโรงพยาบาลแล้วนะอาจจะสามสิบล้านแต่มันหายไปสามร้อยล้านนะ
ครับ อืม
เนี่ยที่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 ผมมาห่วงตรงนี้
อันนี้คือคือสิ่งที่ท่านเป็นห่วง
ครับผมเป็นห่วงเพราะว่าผมดูแล้วตัวเลขมันพันล้านอ่ะ
ครับ จริงๆยังไม่หมดอีกนะอาจารย์โรจนศักดิ์เราคุยกันเนี่ยนะฮะเราคุยกันมาตั้งแต่ขึ้นเขาจนปุ๊บปุ๊บเรายังไม่ได้พูดถึงเงินบริจาคที่ชาวบ้านศรัทธาบริจาค
ครับ ครับ อ่า ใช่
แล้วก็สังฆทานเลยนะ
เท่านี่
จริงๆตรงนี้
มหาศาล
สังฆทานนี่มหาศาลเลยนะชุดหนึ่งขี้หมูขี้หมาก็ต้องมี
มหาศาล ก็ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งรวมกับใส่ซองอีกนะต่างหาก
ร้อยหนึ่ง
สังฆทานสังฆทานเวียนด้วย
ครับสังฆทาน
ครับ
สังฆทานเวียน
เวียน
ก็มีอยู่แค่ยี่สิบชุดตรงนั้นนะฮะ
ผ้าไตรก็พันหนึ่ง
ครับ
อืม
ข้าวสารก็กระสอบละพัน
ผ้าไตรพันหนึ่งเลยเหรอ
วันหนึ่งคน ใช่
ซื้อใหม่อีกชุดหนึ่งก็พันหนึ่งนะ
ก็เขาก็
ตั้งราคา
เออเขาบอกว่า
ก็มีขายเลยไม่ได้เวียน
เขาเขามีให้เลยฮะก็เหมือนกับ เหมือนกับอะไรเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยเท่า เท่าราคาน้อยๆมันอาจจะไม่มีคุณค่า
ก็เป็นไปได้
ครับให้ราคามันสูงไว้หน่อย
เป็นไปได้เป็นไปได้
มันอาจจะได้บุญเยอะก็ได้
มันถึง
ครับ
มูลค่าเป็นพันล้านอย่างที่เรามอง
แล้วทีนี้เขาสรุปบอกปีที่แล้วเนี่ยเหลือเงินห้าหกสิบล้าน
ครับ
ผมตกใจกับผมผมสงนใจตรงนี้ว่าเงินปีที่แล้วเหลือห้าหกสิบล้านเนี่ย
อืม ครับ
ทั้งที่คนมันก็เยอะขึ้นเฉพาะค่ารถเนี่ยค่าหัวคิวรถเนี่ยมันก็เกินห้าหกสิบล้านแล้ว
อ่า
ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นนะฮะ ฮะไม่ต้องไปดูเรื่องร้านค้าไม่ต้องมาดูวัตถุมงคลหรอก
อืม
หาค่าใช้จ่ายในการทำงานเหลือหกหกสิบล้านห้าสิบล้าน
เฉพาะ ใช่ ครับ มัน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 เป็นไปได้ยังไงเงินเป็น นะอย่างน้อยเออถ้าเหลือสักสามร้อยล้านผมยังมองว่าเออยังยังก็ยังน้อยอยู่ในความรู้สึกผม
อืม
นะ
มันตอบตอบกันไม่ได้ว่าจริงๆว่ายอดเงินทั้งหมดมูลค่าเท่าไหร่
ครับ มันไม่เคยไม่มันไม่มีใครพูดความจริง
ครับ
ครับแล้ว
แล้วจะมีใครแอบมาตั้งตู้ขึ้นไปไปแอบตั้งได้ไหม
ครับ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เป็นไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เนอะ
เพราะว่า
เพราะว่าเจ้าถิ่นเขาก็ต้องดูแลกันนะ
ครับ คือ
ก็
คือที่ผมเป็นห่วงเนี่ยผมมองว่ามันยังรั่วไหลอยู่
ครับ
ในความรู้สึกผมแล้วก็ ผู้มีอำนาจ ที่กลุ่มผลประโยชน์วันนี้ ไม่ซื่อตรง
อืม
ไม่ซื่อตรง นะฮะแล้วก็
ทำไมท่านถึงมองว่าไม่ซื่อตรงอะฮะ
ผมมองว่าเงินมันเยอะ ผมแล้ววันนี้ภาพ
บาดตาบาดใจ
ภาพลบในเรื่องศาสนาระหว่าง พระกับเงินเนี่ย
ครับ
ในความรู้สึกผมอะผมมันทำให้ผมมีคิดว่า วันนี้ไว้ใจใครไม่ได้เรื่องเงิน
อืม
สุภาษิตจีนเขาบอกว่า คนไม่เอาพ่อเอาแม่เยอะแยะเลย แต่คนไม่เอาเงินยังหาไม่เจอ
<laughs>
นี่ครับเรื่องจริงฮะ
เออสุภาษิตจีนนี่จริงๆเลยนะ
อ่า
อืมของแท้
วันนี้คนพ่อแม่โดนทิ้งเต็มไปหมดเลยแต่คนที่เงินยังไม่เจอเลย
ของแท้ ครับ
นะเอาเงินหมดทุกคน
อืม
ฉะนั้นแล้ว นะผมมองว่าพระภิกษุสงฆ์เองก็ก็เป็นถ้าไม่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 ปฏิบัติจริงๆผมก็ยังมองว่ากิเลสก็ยังมีอยู่นะไม่ฉะนั้นแล้วเงินเข้าไปอยู่ตรงไหนในความรู้สึกผมเนี่ยมันจะทำให้ตรงนั้นเสื่อม
อืม ครับ
พระพุทธเจ้าถึงบัญญัติว่าไม่ให้พระ
จับเงิน
จับเงิน หรือไปเอาเงินเคยเกินห้ามาศก
ครับ
มันปาราชิกทันทีเลย
ครับ
ต้องสึก นะ
ครับ
วันนี้พระ
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็มีข้อคิดนะอย่างผมผมจะเป็นคนที่ชอบใส่บาตรตอนเช้า
ครับ อ่าฮะ
นะครับเราก็โดนสอนมาว่าจริงๆว่าการใส่บาตรแล้วเราใส่เงินไปด้วยเนี่ย
ครับ
เอ่อมันจะทำให้พระเนี่ยเกิดความโลภ ใช่ไหมฮะแล้วก็ผิดศีลด้วยจริงๆแล้วนะผมเคยปรึกษาท่านผู้ใหญ่แต่ท่านก็บอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่เงินไปเลยเนี่ย
ครับครับ
พระท่านก็มีรายจ่ายค่ารถ
ค่า
ค่าลูกน้อง
ซื้อยาซื้อ
ค่าซื้อยาค่ารักษาค่านู่นค่านี่เห็นไหมฮะมันก็มีค่าใช้จ่ายถ้าถ้าเกิดเราไม่ใส่เงินไปเลยท่านจะเอารายได้ตรงไหนมา
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
ถูกต้องแล้วครับท่าน
ถึงถามว่าแล้วเราใส่บาตรปุ๊บเราจบปุ๊บแล้วเราใส่บาตรเราบาปหรือเปล่ามันก็ยังตอบไม่ได้
ก็เห็นไหมพระ
ครับ
หลวงปู่หลวงปู่สวง
ครับ
ที่สุรินทร์
อืม
มรณภาพมีเงินในกุฏิเป็นร้อยเป็นพันล้าน
อืม
เมื่อเร็วๆนี่หลวงปู่ อ่าหลวงปู่ อะไรที่บ้านกรวด
ครับ ก็ยัง
มรณภาพมีเงินในกุฏิหลายสิบล้าน
ครับ
เห็นไหมเนี่ย
ก็ถือว่าตรงนี้รายได้มหาศาล
ครับมหาศาล
อย่างนั้น
จริงๆ
ครับ
ครับ
คือเรื่องอย่างนี้พอเราประเด็นเราจะได้พูดถึงนี้เนี่ยคุณชัยรันท่านผู้ชมทางบ้านคุณผมต้องฝากเรื่องหนึ่งก็คือกระทรวงการคลังเนี่ย
ครับ
<coughs> โดยเฉพาะเรื่องของกรมสรรพากรเนี่ยเข้าไปดูนิดหนึ่ง คือการจะปิดรอยรั่วทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าวัดแต่ละวัดนั้นโดยเฉพาะวัดดังๆมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้าน
สรรพากรไปยุ่งไม่ได้
คือหมายความว่าบางอย่างก็ต้องเข้าไปจัดระเบียบ
หน้าที่หลักของพระเนี่ยในการจัดระเบียบขั้นต้นเนี่ยคือสำนักพุทธศาสนา
ถูกต้องคือคือสำนักพุทธศาสนาบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะไปทำก็เกรงอกเกรงใจหลายๆอย่างที่
ครับ จริงๆอะทำได้แต่ถามว่าผู้บริหารเนี่ยมีวิสัยทัศน์หรือมีความกล้าที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นหรือเปล่า
มันแต่ละคนคุณชัยรันครับเราจะเห็นดูตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละวัดเนี่ยมีแบ็ค
ครับ ครับ
พอสมควรเพราะฉะนั้นการที่จะก้าวกล่าวอะไรก็ตามแต่ถ้าเอาเราผมคิดว่าถ้ากระทรวงการคลังไปวางระเบียบในเรื่องของการ
อ่า
บริหารเงินถูกไหมฮะผมคิดว่าบางอย่างก็อุดรอยรั่วได้ก็คงต้องฝากกระทรวงการคลังว่าแล้วก็ฝากคสช.ว่าเราจะมีวิธียังไงกับแก้ปัญหาเรื่องเงินวัด
ครับ
พอสมควรนะเอานี่ฝากไว้ก่อนนะครับ
ช่วงท้ายครับผมก็ต้องกราบเรียนท่านชาวบ้านนะฮะในท้องถิ่นแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาที่เขาคิชฌกูฏนะครับว่าจริงๆเรานำเสนอในวันนี้เราไม่ได้เป็นการทำลายทางด้านให้ลดความน่าเชื่อถือของวัดนะฮะ
ถูกต้อง
เรายังส่งเสริมที่อยากจะให้คนเนี่ยไปร่วมกันทำบุญนะฮะแต่วันนี้ที่เรานำเสนอเนี่ยก็คือเราเป็นห่วงว่าเงินที่ท่านไปทำบุญแล้วเนี่ย มันไปทำบุญจริงหรือเปล่าหรือว่ามันไปอยู่ในกระเป๋าใครตรงนี้คือสิ่งที่คุณชัยธวัฒน์ชัยศรีม่วงท่านก็เป็นห่วงคุณโรจนศักดิ์ก็เป็นห่วงและผมก็เป็นห่วงนะครับวันนี้รายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านหมดเวลาลงแล้วครับก็ต้องขอบคุณคุณชัยธวัฒน์ ศรีม่วงมากนะฮะที่มาให้เกียรติร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับก็คงต้องติดตามตรงนี้กันต่อไปว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงและผลจะเป็นยังไงนะครับก็คงจะต้องสอบติดกันต่อครับว่าเงินไปอยู่ที่ใคร
ครับผม ใช่
นะครับวันนี้ต้องกลับลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่ที่หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ